สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แพทย์หญิงจิตสุภาคุณาเศรษฐ์ค่ะ สูตินรีแพทย์และแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ค่ะ
แพทย์หญิงภัทธิราวารินศิริลักษณ์ค่ะ เป็นสูตินรีแพทย์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์เช่นเดียวกันค่ะ หมอขิมคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนิปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าการตรวจนิปมันคืออะไรค่ะ
แล้วการตรวจนิปมันคืออะไรคะ
นิปก็คือนวัตกรรมการตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมของลูกที่อยู่ในครรภ์นะคะ โดยการเจาะเลือดแม่ค่ะ โดยการใช้การวิเคราะห์ปริมาณ ดี เอ็น เอ ของลูกที่อยู่ในกระแสเลือดแม่ ที่เราเรียกกันว่าการตรวจ cell free ดี เอ็น เอ นั่นเองค่ะ แล้ว cell free ดี เอ็น เอ ค่ะ คุณหมอแพรวมันคืออะไรคะ แล้วคุณแม่เนี่ยจะตรวจ cell free ดี เอ็น เอ นี้ได้ตอนอายุครรภ์เท่าไหร่คะ
อืมค่ะ Cell free ดี เอ็น เอ ค่ะ ก็คือ ดี เอ็น เอ ของลูกที่ล่องลอยอยู่ในเลือดแม่ค่ะ ซึ่งเราจะสามารถตรวจพบได้ตั้งแต่อายุครรภ์ สิบ สัปดาห์ขึ้นไป และเพิ่มปริมาณมากขึ้นเมื่ออายุครรภ์มากขึ้นด้วยค่ะ
ในคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ หมอแพรวที่มีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมนะคะ
อืม ค่ะ
เราจะตรวจพบปริมาณของ ดี เอ็น เอ จากโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ของลูกในกระแสเลือดของแม่ค่ะ มากผิดปกติค่ะ แบบนั้นเราก็จะรู้ได้ว่าลูกในครรภ์นะคะเป็นดาวน์ซินโดรม
โอ้โห เยี่ยมไปเลยนะคะ
ค่ะ การตรวจนี้ค่ะหมอแพรวจะเป็นการตรวจประเมินความเสี่ยงของลูกในครรภ์นะคะ
อืม
โดยการใช้การเจาะเลือดแม่ เพราะฉะนั้นข้อดีนะคะ ก็คือจะไม่เสี่ยงต่อการแท้งค่ะหมอแพรวค่ะ
โอ
ซึ่ง้แตกต่างกับการเจาะน้ำคร่ำค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีการใช้เข็มดูดเจาะจากถุงน้ำคร่ำแบบนั้นก็จะมีความเสี่ยงของการแท้งได้อยู่บ้างค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้ก็จะดูดีกว่าเนาะ
การตรวจนิปอะค่ะ เป็นการตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมที่มีประสิทธิภาพสูงค่ะ จะสามารถบอกเรื่องของดาวน์ซินโดรมในลูกในครรภ์นะคะ ได้ถึงประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกับการตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมโดยวิธีอื่นๆค่ะหมอแพรว
อืม
วิธีอื่นๆเนี่ยจะมีความแม่นยำอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะซึ่งการตรวจนี้นะคะ เมื่อมีประสิทธิภาพที่สูงนะคะ แล้วก็มีผลบวกลวงที่ต่ำอะค่ะ ก็จะทำให้คุณแม่นะคะ สามารถลดความกังวลได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ลดโอกาสที่คุณแม่จะถูกเจาะน้ำคร่ำโดยไม่จำเป็นได้ไปอีกเยอะเลยค่ะ ค่ะ ได้ฟังอย่างนี้แล้วนะคะ คุณแม่หลายๆคนก็อาจจะสงสัยค่ะ ว่าใครกันนะคะที่เหมาะกับการตรวจนิปนะคะ คุณแม่ทุกคนเหมาะกับการตรวจนิปไหม คุณหมอแพรวเล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะ
อืม ค่ะ แล้วใครที่เหมาะกับการตรวจนิปบ้างต้องบอกว่าคุณแม่ทุกคนสามารถที่จะตรวจนิปได้นะคะ โดยถ้าคุณแม่ยิ่งมีความกังวลว่าลูกจะเป็นดาวน์ซินโดรมหรือเปล่า
อืม
นี่สามารถตรวจได้ทุกท่านเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่อายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ หรือว่าคุณแม่ที่มีประวัตินะคะ เช่น ครอบครัวมีความผิดปกติของโครโมโซม ก็สามารถตรวจด้วยวิธีนี้ได้เช่นกัน หรือว่าคุณแม่ที่มีปัญหาก็คือเช่นแท้งบ่อยๆ ซ้ำๆ รวมถึงคุณแม่ที่ได้รับการตรวจอัลตราซาวด์แล้วพบว่ามีความผิดปกติค่ะ หรือว่าตรวจคัดกรองจากการตรวจเลือดด้วยวิธีอื่นๆ ที่คุณหมอขิมได้แจ้งมาว่ามีความแม่นยำต่ำนะคะ แล้วก็ผิดปกติก็สามารถที่จะตรวจด้วยวิธีนิปได้เช่นกันค่ะ
หมอแพรวคะ แล้วถ้าคุณแม่ที่สนใจอยากจะตรวจนิปอะค่ะ
ค่ะ
คุณแม่จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เขามีขั้นตอนการตรวจยังไง แล้วก็พอตรวจแล้วจะรู้ผลเร็วแค่ไหนคะ
อืมต้องบอกว่าเราสามารถที่จะรู้ผลได้รวดเร็วมากเลยนะคะ คือภายใน ห้าถึงเจ็ด วันทำการค่ะ แล้วก็วิธีการเตรียมตัวเนี่ยต้องบอกว่าไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาเลยค่ะ ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารมาด้วยนะคะ ก็คือจะมีการเจาะเลือดโดยเลือดที่เก็บไปเนี่ยก็ปริมาณแค่ สิบ ซีซี เท่านั้นเองค่ะ ต้องเรียกว่าเจ็บตัวน้อยมาก
อืม
อืม แล้วก็สามารถที่จะตรวจได้ตั้งแต่อายุครรภ์ สิบถึงยี่สิบสอง สัปดาห์ได้เลยค่ะ ค่ะหมอขิมคะ แล้วข้อดีของการตรวจ นิป เนี่ยค่ะ มันมีข้อดีอะไรบ้างคะ แล้ว G-NIPT เนี่ยค่ะ ใช้หลักการและวิธีการตรวจอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับการตรวจนิปนะคะ ก็จะมีข้อดีหลักๆอยู่สองประเด็นนะคะ ก็คืออย่างแรกมีความปลอดภัยสูงค่ะ เพราะว่าการตรวจนี้ค่ะ มันเป็นการเจาะเลือดของคุณแม่นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปเจาะน้ำคร่ำ ซึ่งวิธีการเจาะน้ำคร่ำก็จะมีการใช้เข็มดูดเจาะถุงน้ำคร่ำ ซึ่งจะเสี่ยงต่อการแท้งได้ อย่างที่สองค่ะหมอแพรวก็คือมีความแม่นยำสูง เป็นการตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมของลูกนะคะ จากเลือดแม่ ซึ่งมีความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแตกต่างกับการตรวจคัดกรองวิธีอื่นๆที่จะมีความแม่นยำเพียงแค่ หกสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืมค่ะ
ทีนี้มาพูดถึง G-NIPT กันนะคะ G-NIPT ก็จะเป็นการตรวจ นิป แบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ ที่มีความแม่นยำในการบอกเอ่อความผิดปกติของลูกว่าจะเป็นดาวน์ซินโดรมหรือไม่ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยอาศัยการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ของลูกค่ะ ที่อยู่ในกระแสเลือดแม่หรือ Cell Free ดี เอ็น เอ นั่นเอง เราจะใช้เทคโนโลยี
อืม
Next Generation Sequencing ค่ะในการวิเคราะห์ ซึ่งเป็นของบริษัท จี ซี Genome นะคะ เป็นบริษัทวิเคราะห์พันธุกรรมจากประเทศเกาหลีใต้ค่ะ คุณหมอแพรวคะ คุณแม่ตั้งครรภ์หลายๆคนค่ะ
ค่ะ
พอเมื่อตั้งครรภ์แล้วเนี่ยก็จะมีความกังวลค่ะว่าลูกในครรภ์เนี่ยจะผิดปกติ
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะเป็นโรคดาวน์ซินโดรมค่ะ
อืม
คุณหมอแพรวเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะว่าจริงๆโรคดาวน์ซินโดรมเนี่ยมันคืออะไร อันตรายแค่ไหนคะ
อืม โรคดาวน์ซินโดรมเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นความผิดปกติของโครโมโซมตั้งแต่กำเนิด อันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าปกติแล้วคนเราเนี่ยก็จะมีโครโมโซมทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่เหมือนปาท่องโก๋นะคะ สี่สิบหก แท่ง แต่ในโรคของดาวน์ซินโดรมเนี่ยจะมีโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมาหนึ่งค่ะ ก็จะเป็น สามแท่งค่ะ
อืม
ซึ่ง เอ่อ ความผิดปกติเนี้ยเราก็สามารถที่จะเห็นจากอัลตราซาวด์ได้เลยนะคะ ก็คืออาจจะมีศีรษะเล็ก หรือว่ามีแขนขาที่ผิดปกติไป หรือหัวใจพิการแต่กำเนิดค่ะ และเมื่อคลอดมาแล้วนะคะ บางคนก็จะเห็นว่าหน้าตาก็ผิดแปลกไป เช่นมีหางตาชี้ หรือดั้งจมูกแบน รวมถึงพัฒนาการที่ช้าลง แล้วก็ ไอ คิว ที่ต่ำลง หรือเรียกว่าปัญญาอ่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งเหล่านี้ค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะตรวจคัดกรองได้จากการอัลตราซาวด์ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าคุณแม่ทุกท่านนะคะ มีโอกาสเสี่ยงที่จะมีลูกที่จะเป็นดาวน์ซินโดรมค่ะ ซึ่งการตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
การตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมนะคะ วิธีแรกนะคะก็คือการตรวจ นิป ค่ะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะมีข้อดีก็คือจะมีความแม่นยำสูงค่ะ คุณหมอแพรวอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในการบอกว่าลูกในครรภ์เนี่ยมีความผิดปกติดาวน์ซินโดรมหรือเปล่า การตรวจคัดกรองวิธีอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเลือดดูสารเคมีของคุณแม่นะคะ หรือว่าการตรวจอุลตราซาวด์จะบอกความแม่นยำได้ประมาณ หกสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนวิธีการสุดท้ายก็คือการเจาะน้ำคร่ำนะคะ
อืม
วิธีการนี้เนี่ยเป็นการตรวจวินิจฉัยดาวน์ซินโดรมค่ะ วิธีการนี้ก็จะบอกความแม่นยำได้สูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าจะมีข้อเสียก็คือมีความเสี่ยงของการเกิดการแท้งได้ เพราะว่าจำเป็นต้องใช้เข็มดูดเจาะจากถุงน้ำคร่ำค่ะ หมอแพรวคะ แล้วอย่างการตรวจคัดกรองความผิดปกติของโครโมโซมค่ะ
ค่ะ
คุณหมอแพรวเล่าให้คุณแม่ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าโครโมโซมคู่ไหนบ้างคะที่เราเจอความผิดปกติได้บ่อยค่ะแล้วก็อย่าง G-NIPT เองเนี่ยสามารถบอกโครโมโซมคู่ไหนได้บ้างคะ
อืม โครโมโซมที่เราพบความผิดปกติได้บ่อยเลยอะค่ะก็คือคู่ที่ สิบสาม สิบแปด และ ยี่สิบเอ็ด ซึ่ง G-NIPT เนี่ยค่ะก็สามารถตรวจได้ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งคู่ที่ สิบสาม สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นดาวน์ซินโดรม และ microdeletion รวมถึงเราสามารถที่จะทราบเพศของลูกในท้องได้ด้วยค่ะ
หมอแพรวคะ คุณแม่หลายๆท่านค่ะ ส่งคำถามเข้ามานะคะ คุณแม่หลายๆท่านมีความกังวลค่ะ ว่าเวลาที่เราไปตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมแล้ว อย่างเช่นการตรวจ นิป อะค่ะ ซึ่งค่อนข้างจะแม่นยำสูงมากคือเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าหากว่าตรวจออกมาแล้วเนี่ยผลเป็นบวก ก็คือหมายความว่าลูกมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคดาวน์ซินโดรมอะค่ะ
ค่ะ
ทีเนี้ยคุณหมอจะแนะนำว่าต้องทำยังไงต่อไปคะ
อืม คำแนะนำนะคะก็คือแนะนำว่าต้องไปตรวจเพื่อการวินิจฉัยด้วยวิธีอื่นๆค่ะ เช่นเจาะชิ้นเนื้อรกหรือเป็นการเจาะน้ำคร่ำค่ะ เพื่อยืนยันผลการวินิจฉัยอีกทีหนึ่งว่าเป็นความผิดปกติของโครโมโซมจริงๆ หรือว่าเป็นจากภาวะหรือสภาวะอื่นที่ทำให้เกิดผลบวกลวงหรือว่า false positive นั่นเองค่ะ ถ้าตรวจด้วยวิธีการวินิจฉัยดังกล่าวแล้วนะคะ บอกว่าไม่ได้เป็นความผิดปกติของโครโมโซมค่ะ ก็สามารถที่จะตั้งครรภ์ต่อไปได้ แต่ถ้าตรวจแล้วพบว่าโครโมโซมมีความผิดปกติค่ะ ก็แนะนำว่าปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็จะมีคำแนะนำ แล้วก็การตรวจเพิ่มเติมเนื่องจากความผิดปกติก็จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณพ่อคุณแม่เป็นสำคัญค่ะ คุณหมอขิมคะ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คุณแม่หลายๆท่านก็จะมีความกังวลถึงความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็อยากจะให้คุณหมอขิมแนะนำว่าช่วงอายุครรภ์ สิบ สัปดาห์เนี่ยค่ะ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง และแนะนำคุณแม่หลายๆท่านในการปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในช่วงอายุครรภ์ สิบ สัปดาห์นะคะ คุณแม่ ช่วงนี้มดลูกจะเริ่มขยายขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็คุณแม่จะรู้สึกเหนื่อยง่ายได้มากขึ้นนะคะ บางท่านจะรู้สึกง่วงนอนช่วงบ่ายๆได้ แล้วก็รวมทั้งจะมีอาการปวดฉี่ได้บ่อยค่ะ แล้วก็ปวดหลังได้บ่อยด้วยนะคะ อาการแพ้ท้องก็จะมาได้มากขึ้นเลยค่ะ ในช่วงอายุครรภ์ สิบ สัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งอาการแพ้ท้องเนี่ยบางท่านก็จะมีอาการเหมือนคลื่นไส้ค่ะหมอแพรว
อืม
แต่ในขณะที่บางคนเนี่ยก็จะอาเจียนหรือบางท่านอาเจียนมากคือขั้นกินข้าวไม่ได้เลย คำแนะนำอย่างแรกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอาการแพ้ท้อง ก็อยากจะแนะนำให้คุณแม่ค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีกลิ่นแรงนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการแปรงฟันนะคะ ที่ต้องไปกระทบกับตรงบริเวณลิ้นไก่อะค่ะ หรือบริเวณโคนลิ้นนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้เราเนี่ยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ อย่างที่สองค่ะหมอแพรว ในช่วงอายุครรภ์นี้นะคะ
ค่ะ
คุณแม่ คุณแม่และคุณลูกเนี่ยจะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ บางท่านก็ทานได้น้อยด้วยค่ะหมอแพรว ช่วงนี้คุณแม่ต้องหลีกเลี่ยงการทำงานหักโหม
อืม
แล้วก็พักผ่อนให้เยอะๆนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ คุณแม่ควรระวังอุบัติเหตุค่ะหมอแพรวที่จะไปกระทบกระแทกกับท้องน้อยโดยตรง หรือว่าไปกระทบกระเทือนกับตรงบริเวณก้นกบโดยตรงนะคะ เพราะแบบนี้จะเป็นอันตรายกับลูกน้อยในครรภ์ได้ สิ่งสำคัญเลยนะคะ คุณแม่ในช่วงนี้นะคะ ควรสังเกตอาการผิดปกติต่างๆ ดังต่อไปนี้ ซึ่งจะเป็นสัญญาณอันตรายค่ะหมอแพรว
อืมค่ะ
ได้แก่เลือดออกทางช่องคลอดค่ะ แล้วก็อาการปวดท้องน้อยรุนแรงนะคะ พวกนี้ค่ะ ถ้ามีอาการก็ควรที่จะไปหาคุณหมอทันทีค่ะ หมออยากจะแนะนำคุณแม่ทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าคุณแม่จะอายุเท่าไหร่นะคะ อยากให้มาตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมกันทุกคนค่ะ โดยเฉพาะตรวจตั้งแต่ไตรมาสแรกเลย รู้เร็วคุณแม่ก็จะสามารถวางแผนการดูแลการฝากครรภ์นี้ได้อย่างดีที่สุดค่ะการตรวจที่หมอแนะนำนะคะ ก็คือการตรวจนิปค่ะหมอแพรว เพราะว่าเป็นการตรวจที่มีความปลอดภัยสูง ใช้การเจาะเลือดคุณแม่ไม่เสี่ยงต่อการแท้ง มีความแม่นยำสูง สามารถบอกว่าลูกน้อยในครรภ์เป็นดาวน์ซินโดรมได้หรือเปล่านะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ หมอขิมนะคะ ขออวยพรให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงคลอดง่ายๆทุกคนเลยนะคะ
ขอให้คุณแม่กับคุณลูกทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ 모든 사모님들 건강하세요.
안 녕 하 세 요.
안 녕 하 세요。